AI สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean. Thank you. มื้อนี้ลองปักตะกร้า ลองเบิ่ง ปักตะกร้าไลฟ์สดลองเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าลองทดลอง ลองเบิ่ง ทดลองมาได้หลายคลิปแล้วล่ะ สิลองเบิ่งหั่นเด้ เฮ็ดคือจั่งพี่ยูเขาบอกก่อน เฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ในคลิปต่างๆ เขาเจ้า เบิ่งคลิปต่างๆ เขาเจ้าว่า <coughs> ผู้ลางคนเฮ็ดไปก็เขียนคอมเมนต์มา ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย ว่านะ พอเฮ็ดแล้วบัดยอดซับบ่ขึ้น ยอดอันนั้นบ่ขึ้น แบบว่า ก็ลองสิเฮ็ดลองเบิ่ง 2 เดือนหนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย พี่ยูเขามาเชิญก็สิเฮ็ดลองเบิ่งคำเชิญเขา เพิ่นเชิญมา เฮาก็สิตอบสนองเขาเจ้าเนาะ เฮ็ดบ่เป็นดอก ไปเบิ่งอาจารย์ทั้งหลายเขาเจ้าอยู่ในยูทูบนี่ล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าเดือนก็ไปเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้ ป้าเดือนก็มาฝึกมาเฮ็ดเอาเอง ที่แรกเจ้านายป้าเดือนว่าอยู่ คือบ่ไปจ้างเขาเฮ็ดพะนะ เลยว่าบ่จ้างดอก เฮาอายุเฒ่ามา เฮาเรียนรู้ด้วยตนเองนี่ล่ะ เรียนรู้ด้วยตนเอง มันจั่งค่อยสิรู้อันใดผิดพลาด อันใดบ่ผิดพลาด เรียนรู้ด้วยตนเองนี่ล่ะ ก็เอาเปิดเบิ่งนำครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเก่งมา เฮาก็เฮ็ดตามขั้นตอนเขาเจ้าบอกน่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ อาจารย์สอนยูทูบทั้งหลายก็ได้ ข้าก็ได้เรียนรู้จากนี่ล่ะ เรียนรู้จากเพิ่น ค่อยถ่ายทอดเป็นวิทยาทาน สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะทุกท่าน ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว เพิ่นเปิดการมองเห็นแล้ว มื้อนั้นนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวก็บ่ค่อยมีคนมา มื้อนี้เปิดการมองเห็นแล้ว ขอบคุณ AI ขอบคุณพี่ยูเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC ทั่วโลกทั่วไทยเด้อ ผู้ข้าได้มีคนมาเบิ่งแล้ว เลิฟๆ เลิฟๆ พี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง คันบ่ลองก็บ่ฮู้ เขาให้มาทดลองก็สิทดลอง ลองเบิ่ง เขาให้มาวันที่ 3 วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 204 ติ แล้วก็วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 204 ติ 2024 เออ 2024 เว้าผิดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง <coughs> มื้อนี้บ่ค่อยดีปานใด นี่บ่ทันได้ไปซักเสื้อผ้าให้นายอยู่ ย้านเขามาฮ้องเอิ้นอยู่ อันสิถิ่มอัน <coughs> เสลดหลายหลายมื้อนี้ อันนั้นหมอเขายกเลิกอันยาที่เป็นซองๆ น่ะอยู่โรงพยาบาล บัดนี้เขาสิให้กินยาเม็ด เพราะผู้ข้าเคยกินยาเม็ดหลายเทื่อ มันบ่กระเตื้องบ่กระตึกเลย มันล่อให้หายใจดังวีดๆ คือแมวนี่ อันนี้ก็เจ้าเสือไปนอนอยู่ไสบุนี่ เขาเห็นอันปักตะกร้าใส่คลิปเฮา อันที่เฮาอันนั้น ก็เลยเห็นคลิปแมวเฮา เพราะว่าเฮาเฮ็ดแมวนำเนาะ แมวเจ้าเสือกินนั่นหัวอาหารดีดี หัวอาหารนั่นที่มาเป็นแบบนี้ก็เลยเอามา แมวมักกินพี่น้อง แมวมักกิน เจ้าเสือมักกิน มักกิน กินอาหารอุดมสมบูรณ์ คันว่าตั้งแต่ไปซื้อมาให้เขากินแบบนี้เขามักมัก มันเป็นถุงแบบสีอันที่ผู้ข้าปักตะกร้าไปนั่นน่ะ แมวผู้ข้ามักคือหยัง ผู้ข้าก็เลยเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เพราะว่าไป